ผลงานการประกวดในกิจกรรม 1414 Plus Contest ครั้งที่ 2 Blind Content Creator มาเป็นนักสร้างสื่อดีมีคุณภาพกัน
ทายสิเสียงอะไรเอ่ย คุ้นๆไหมคะเพื่อนๆว่าเป็นเสียงอะไร
Folders grouping expand.
เป็นเสียงจากอดีตค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะวันนี้เรื่องเท่ๆกับเก๋ทัชชาจะนำเสนอเสียงในอดีต เอ๊ะ แล้วนำมาใช้ในปัจจุบันได้ยังไง เป็นเสียงจาก Windows XP ค่ะ เมื่อเราเปิดโฟลเดอร์เอ่ย กด Back เอ่ยในไฟล์ Explorer ต่างๆ แล้วเราจะเอามาใช้ยังไงนะ มีวิธีการ เดี๋ยวเก๋จะเล่าให้ฟังนะคะ วิธีแรกก็คือ เปิด Control Panel
Desktop list. This PC 23 of 30. C.
กดตัว C
Control panel 27 of 30.
ใน Desktop Shortcut มีสร้างไว้แล้วนะ กด Enter
Control panel. Search box edit.
แล้วหลังจากนั้นพิมพ์คำว่า sound S O U N D
F. N D.
แล้วก็กดแท็บไปจนเจอคำว่า change
Change sound card settings link.
change ไม่ใช่ change sound card นะคะ change system sound
Change system sounds link.
enter
Sound dialog. Sounds property page. A sound theme is a set of sounds applied to events in Windows and programs.
นี่คือทางเข้าที่หนึ่ง ก่อนที่จะไปขั้นตอนถัดไป มีอีกทางเข้าหนึ่ง เดี๋ยวเราจะกดที่ Windows I ไปที่ Settings
Sound settings. Settings window.
กดแท็บไปหนึ่งครั้งหา Personalization เลื่อนลูกศรลง
List. System 1 of 13.
เลื่อนลูกศรลง
Personalization 5 of 13.
กด Enter
Settings window. Background. Search box.
เราจะหาคำว่า Themes กดลูกศรลง
Find a blank.
กดแท็บก่อนสิ
List.
แล้วก็กดลูกศรลงหาคำ ว่า Themes
Colors not selected. Lock screen not selected. 3. Themes not selected 4 of 7.
กด Enter หรือ Space Bar เข้าไป
Space.
หลังจากนั้น
Themes. Selected.
เราก็จะกดแท็บไปหาคำว่า
Color default. Sounds Windows default left paren mod.
Sounds Windows Default ถ้าของเพื่อนๆยังไม่ได้แก้ไขอะไรเลย ก็จะมีแค่คำว่า Sounds Windows Default แต่ของเก๋มีคำว่า Modify อยู่ข้างหลัง แสดงว่าแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็กดแท็บต่อไป
Mouse cursor Windows default.
ไม่ใช่
Sounds.
เข้าไปกดสิ Enter
Sound dialog. Sounds property page. A sound theme is a set of sounds applied to events in Windows and programs.
ทีนี้เราก็จะไปที่ Program Events นะกดแท็บไป
Save as, delete button alt, program events,
ก็คือตัวที่เราต้องการจะใส่เสียงในก็คือเมนูที่เราต้องการจะใส่เสียงเข้าไปนั่นแหละ
tree. Windows.
แล้วเราก็กด S มันจะเป็น Tree View นะฮะ ให้กด S ไปที่คำว่า Select S Sierra เลย
S. Level 1 select 1 of 1.
หลังจากนั้น แล้วก็กดลูกศรลง
Show toolbar band 1 of 1.
จนได้ยินคำว่า
Windows change.
File Explorer
Windows user account. Level 0.
File Explorer
File Explorer expanded 1 of 1.
แล้วก็กดลูกศรต่อไป
Level 1 block pop-up window 1 of 1.
เดี๋ยวก่อน File Explorer ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ ถ้าเป็น
Level 0. Collapse.
Collapse ให้เปิดกดลูกศรขวาเปิดขยาย expanded ออกมาก่อน
Expanded.
แล้วก็
Level 1 block pop-up window 1 of 1.
กดลูกศรลงต่อไปจน
Complete navigation 1 of 1 level 1.
ได้ยินคำ ว่า Start Navigation
M. Feed this. Move menu. Notification. Start navigation 1 of 1 level 1.
Start Navigation นะฮะ แล้วก็กดแท็บ
Play Windows Startup Sound checkbox check Alt plus P.
อันนี้ยังไม่เกี่ยวต่อไป
Sounds. Combo box Windows XP start.wave collapsed Alt.
เก๋เลือกเสียงนี้ จริงๆใน Windows 10 มันก็มีไฟล์อยู่นะ มันก็จะเข้ามาให้เลือกไฟล์ใน C:\Windows\Media นะ มันก็จะมีไฟล์ .web เสียง .web หลายๆไฟล์ แล้วในนั้นจะมีคำว่า Windows Start Navigation .web เข้าไปนะฮะ แต่เสียงมันเบามากเลยนะ เสียงเบามาก แล้วก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วย พอแก้ไขในด้วย Sound Editor ต่างๆ อย่างเช่นพวก SoundForge เนี่ยเซฟไม่ได้ มันจะเกิด Error ทันที เก๋เลยต้องไปหา Sound ข้างนอกนะฮะ จากพวกที่เขาเรียกว่า Windows Classic and XP Sound เนี่ย เอามาใส่แทนในโฟลเดอร์นี้ แล้วก็เลือกตัวนี้ก็คือ
Sounds. Combo box Windows XP start.wave focused collapsed Alt plus S.
Windows XP Start.wave นั่นเองนะฮะ กด หลังจากนั้นถ้าสมมุติว่าเลือกเสียงได้แล้วก็กดแท็บมาที่ Test Button
Test button Alt plus T.
ลองฟังเสียงดู
Space. Space. Space.
นี่เหมือนตอนแรกที่ทำให้ฟังเนาะ
Pressed.
คุ้นไหมเอ่ย แล้วก็กดไปที่
Browse. Button Alt plus B.
ไม่ต้อง browse แล้วก็ได้นะฮะ หรือถ้าใครอยากเลือกเสียงอื่นก็กด browse ก็เข้า มันจะเข้าไปใน ให้เราเลือกเสียงในโฟลเดอร์ media ของ Windows เนี่ยแหละ อย่างที่พูดถึงเมื่อกี้ แล้วก็กดโอเค
OK button.
เสร็จแล้ว
Settings.
นะก็คือทั้งหมดของการใส่เสียงเอฟเฟกต์ให้ใช้การได้ใน
Settings window.
Windows 10 เสียงจากอดีต Windows XP มาใช้ในปัจจุบันได้ด้วยนะคะ โอเค พบกันใหม่ในโอกาสหน้าถ้ามีเวลาว่างนะคะ สวัสดีค่ะ
ผลงานการประกวดในกิจกรรมของทาง 1414 plus ในงานสมัชชาคนตาบอดแห่งชาติครั้งที่ 26 ผลงานนี้ชอบใจก็กดแชร์ต่อได้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ารับฟังผ่านช่องทางสายด่วนหมายเลข 1414 และแท็บทูรีจะลงทะเบียนร่วมลุ้นรางวัลโดยอัตโนมัติเมื่อรับฟังสื่อที่ส่งเข้าประกวดแล้ว และเพื่อนๆที่รับฟังผ่านช่องทาง YouTube ช่อง 1414 Plus สามารถลงทะเบียนร่วมลุ้นรางวัลได้ผ่านลิงก์ในส่วนรายละเอียดใต้คลิปได้เลยค่ะ